สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามื้อนี้จะเอาแหนแดงมาเพาะขยายไว้ในท่อนี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นแหนแดงที่ได้มาจากหลุมมัน ที่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอามาหน่อยนึงนะครับ เพื่อจะมาเพาะขยายในบ่อตัวนี้นะครับ พี่น้อง บัดนี้ นี่ครับ บ่อที่เตรียมน้ำไว้นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะมาปรุงน้ำของเขาซะก่อน เพื่อให้มีอาหารเกิดขึ้น แล้วก็แหนแดงเขาจะได้กินนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับ พี่น้อง ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมัก ห้อยหยิบมาผิด เดี๋ยวโทษพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นจุลินทรีย์จากปลวก ที่จริงก็ใส่ได้คือกันครับ จากปลวกก็ใส่ได้คือกันเนี่ย เอาใส่จักหน่อยเนาะนะครับ เอาพอเป็นปุ๋ยน้องนะครับ ใส่สองถังเลยนะครับ เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักมา นี่นะครับพี่น้อง ใส่เข้าไปนะครับ แล้วต่อมาก็นะครับ เพิ่มไนโตรเจนให้เขานะครับ อันนี้ก็ตึงไนโตรเจน อันนี้ก็ตึงไนโตรเจน ยิ่งจะไนโตรเจนกำลังสอง เอาเติมลงไปนะครับ คือกันนะครับ ถังนี้คือกันนะครับ น้ำประมาณนี้นะครับ น้ำประมาณจัก 100 ลิตรนะครับ เขาก็ใส่ลงไปประมาณจักหนึ่งแก้ว พออย่างละหนึ่งแก้วนะครับ นะ ไปเอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยมาใส่ก่อน ลืม เอาใส่มันทุกจุลินทรีย์นะพี่น้องเนาะนะครับ อย่างละหนึ่งแก้ว ครึ่งแก้วนะครับ หลังจากนั้นก็คนให้มันละลายนะครับ ให้ละลายเข้ากันดี ก่อนเขาจะปล่อยแหนแดงลงนะครับ เพื่อให้เป็นแหล่งอาหารของเขา ตัวนี้คือกันเนาะครับ ตัวนี้ดีจังเลยพี่น้อง มีปุ๋ยหมักนำ เพราะว่าเป็นท่อปุ๋ยหมักเก่านะครับ มีปุ๋ยหมักใส่นำนะครับ หลังจากละลายธาตุอาหารต่างๆ ใส่น้ำแล้ว เขาก็จัดการปล่อยแหนแดงด้วยพี่น้อง โดยการโรยนะครับพี่น้อง นะครับ โรยลงไป บ่ต้องใส่หลายก็ได้ครับพี่น้อง ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เขาจะได้ฮู้ถึงการเปลี่ยนแปลงว่ามันเพิ่มขึ้นบ่หรือบ่เพิ่มนะครับพี่น้อง ถ้าไปใส่จนแน่นอันยัดเขาก็บ่ฮู้ว่ามันขยายขึ้นบ่นะครับ เอาเท่านี้พอนะครับพี่น้อง อ่ะ ทางนี้ก็คือกันนะครับ ยุบหนึ่งสองยุบนะครับ เดี๋ยวเขาจะได้ฮู้ว่ามันขยายแท้บ่นะครับ ถ้าเขาไปใส่เต็มก็บ่ฮู้แล้วว่ามันขยายบ่นะครับ อ่ะ ประมาณส่ำนี้นะครับ แต่ละบ่ท่อนะครับ ส่วนเหลือนี่นะครับ จะได้ไปปั่นหมู่ มีคนขออยู่นะครับ อ่ะ นะครับ พี่น้อง แหนแดงเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกประมาณจัก 1 ถึง 2 สัปดาห์จะมาเบิ่งอีกเทื่อนึง ว่ามันขยายบ่นะครับพี่น้อง นั่นคือการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ ท่านใดมีบ่อซีเมนต์ก็ใส่บ่อซีเมนต์ ถ้าอยากให้ได้หลายก็เฮ็ดเป็นบ่อพลาสติกนะครับ หลังจากขุดบ่อพลาสติกบ่ต้องเอาลึกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ความลึกของน้ำประมาณ 1 ฝ่ามือนะครับ บ่ให้เกิน 30 เซนนะครับพี่น้อง บ่ให้เกิน 30 เซน ถ้าลึกประมาณ 1 ฝ่ามือจะยิ่งดี เพราะว่าฮากแหนแดงมีโอกาสที่จะยาวถึงพื้นแล้วก็ได้กินปุ๋ยแหนแดง ถ้าน้ำเลิกหลายเป็นเมตร 2 เมตรแหนแดงจะบ่ค่อยใหญ่ จะเจริญเติบโตช้า เนื่องจากว่าฮากมันบ่ค่อยได้กินปุ๋ยที่ละลายอยู่พื้นนะครับพี่น้องนะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเพาะขยายแหนแดงเนาะ แล้วตัวนี้ขวัญใจชาวทุ่งจะเอาไปขยายอยู่ไว้ในบ่อที่หน้า อบต. นะครับ ซึ่งมันว่างแล้วก็มีปุ๋ยสะสมอยู่หลายนะครับ เมื่อมันขยายเต็มบ่อ เฮาก็จั่งได้ตักปันกันไป ผู้ละคุสองคุไปเลี้ยงต่อเนาะ เพื่อใช้เป็นปุ๋ยนะครับ แทนปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ แทนปุ๋ยยูเรียซึ่งมีราคาแพงนะครับ เป็นแหนแดง ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พื้นบ้านหรือพันธุ์ส่งเสริมดีเบิดพี่น้อง ขอให้มีนะครับ ขอให้มีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขวัญใจชาวทุ่งจะไปปล่อยที่ อบต. เนาะนะครับ เนี่ยปล่อยส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเราจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอีกจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ จะมาเบิ่งว่ามันขยายขึ้นบ่ ถ้ามันบ่ขยายขึ้น มันทยอยตายไปก็แสดงว่าน้ำบ่ดีนะครับ ปรุงบ่ได้ที่นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วไอ้แหนแดงแล้วนี่นะ มันขึ้นอยู่ในห้วยฮ่อง ร่องน้ำทั่วๆไปในธรรมชาตินะครับ บ่น่าจะมีปัญหาเนาะ ขวัญใจชาวทุ่งเคยขยายจนแน่นบ่อมาแล้วนะครับ สูตรนี้ละนะครับ มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังก็ห้อยๆลงไปฮองก้นบ่อก็ดีคือกันนะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้สั้นๆพี่น้องนะครับ <coughs> พาพี่น้องมา <coughs> เพาะขยายแหนแดงในวงบ่อนะพี่น้องเนาะ บ่อว่างพอดีนะครับ ได้แหนแดงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะไปขยายต่อตัวนี้นะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่วงนี้สุกละหุกนะครับ มื้อนี้คงจะเป็นมื้อสุดท้ายในการเฮ็ดงานแล้วเนาะนะครับ ต่อไปก็คงจะประจำอยู่โคกหนองนานะครับ ส่วนจะมีสาระดีๆ น่ารู้หยังต่างๆ ฝากพี่ฝากน้องกันจั่งติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามมาตลอด ให้กำลังใจมาตลอดนะครับ กับขวัญใจชาวทุ่งเนาะ <coughs> ช่องน้อยๆนะครับ ในสาระเล็กๆน้อยๆนะครับ บ่ได้เด่นดังอีหยังมากมาย หลายท่านว่า โอ้ ดังเลยท่านก็บ่ครับ ความดังบ่ได้มีความสำคัญกับขวัญใจชาวทุ่ง ความสำคัญของขวัญใจชาวทุ่งก็คือ เนื้อหาสาระที่พี่น้องเบิ่งแล้วชมแล้วนำไปปรับใช้เกิดประโยชน์จริงๆ เป็นประโยชน์กับพี่กับน้องจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเอามัน บ่แม่นเอาม่วน บ่แม่นเอาฮานะครับพี่น้อง บางเทื่อก็อาจจะเงียบไปเนื่องจากหาสาระบ่ทันได้ <laughs> ได้เรื่องมีสาระก็นำมาเสนออีกนะครับ ถ้าอยากให้พี่น้องติดตามคักๆอย่างนั้นนะครับ มันก็บ่ยากพี่น้องนะครับ แต่เฮาโดยจรรยาบรรณของ <coughs> ผู้ ที่อยากจะเผยแพร่ให้ความรู้จริงๆเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นเฮาจึงบ่มีการย้อมแมว บ่มีการขี้ตั๋ว บ่มีการขี้โม้นะครับ <coughs> ก็คิดว่าน่าจะมีสาระจริงๆ พี่น้องนำไปใช้ได้จริงๆ และก็เกิดประโยชน์จริงๆ นะครับ จั่งนำมาเสนอนะครับ คลิปนี้เท่านี้ละ สวัสดีครับผม